นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ โดยมีการได้ลองขับขี่ในบางรุ่นมาแล้ว และเป็นการปรับบริบทให้เข้ากับผู้บริโภคชาวไทยให้มากขึ้น หลายคนสอบถามหลังไมค์เข้ามาว่า รถมอเตอร์ไซค์แนว Naked กันอย่างมากมาย โดยในที่นี้เราจะพูดถึงมอเตอร์ไซค์ Naked ด้วยเหตุที่มันผ่านเวลาบทสรุปแห่งปีที่ผ่านมาแล้วระยะหนึ่ง ทำให้เราเกิดแนวคิดได้ว่าอาจจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนสามารถตัดสินใจในการซื้อรถคันใหม่ ในแนวทางของ Naked ที่วางจำหน่ายในตลาดปัจจุบันได้ จะมีคันไหนไปติดตามชมกันเลยครับ จะดีแล้วคุ้มค่าไหม ไปดูกันเลยครับ Ducati Scrambler Cafe Racer Ducati Scrambler Cafe Racer โมเดลที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Desmodromic สอง ลูกสูบ L Twin แปดร้อยสาม ซีซี ที่สามารถสร้างพละกำลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า แรงม้า เอช พี ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มาพร้อมกับดีไซน์ที่อยู่เหนือกาลเวลา คลาสสิกและทันสมัยในคันเดียวกัน ที่อาจจะมีข้อสังเกตอยู่ที่ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ที่ดูแล้วไม่เข้ากับสภาพอากาศแบบร้อนชื้นของบ้านเราสักเท่าไหร่ แต่การได้ขับขี่มันแล้ว ความเท่ ความคูล อาจจะดูมองข้ามเรื่องของความร้อนจากการหมุนของเครื่องยนต์ไปได้เลย กับราคาจำหน่ายที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท แล้วได้ขับขี่รถอิตาเลียนแท้ๆสักคันก็น่าสนใจอยู่นะครับ